ผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีควายโคมแม่ลูกครับผมนะครับ โคมแม่ลูกของพี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นครับผมนะครับ คือพี่ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็นะครับ ให้สิทธิ์นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ เป็นผู้ลงขายให้ครับผมนะครับ สำหรับควายแม่ลูก ลูกผู้นะครับเด้อนะครับ ลูกผู้นะครับ ถ้าเป็นตัวตูรูดีๆ ครับผมนะครับ ควายน้ำนมดีนะครับ ควายน้ำนมดีสิเป็นลักษณะนี้ครับผมนะครับ สำหรับลูกตัวก่อนนั้นพี่ผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นตัวแม่ครับผมนะครับ ควายตัวนี้สิสับวางครับผมนะครับ ควายน้ำนมดีนะครับ สำหรับอยู่ในท้องเขานี่ผสมตัวใดพี่ผู้ใหญ่
โคมโตครับ ผสมของอัน
ตัวพ่อพันธุ์ตัวเดียวกันนี่บ่
แม่นครับ
โอ้ ครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งพ่อพันธุ์จักหน่อยนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ คือโคมโตนะครับเด้อนะครับ นี่ครับผม โคมโต ตัวเดียวกันนะครับ พี่ผู้ใหญ่บ้านเราเอาไปโคมนะครับ ตัวนี้ผสมวันที่เท่าใดพี่ผู้ใหญ่
หลังหมู่ครับ
สุดท้ายหมู่นี่เนาะ
ครับผมครับ
นะครับ วันที่ 26 ครับผมนะครับ 26 มกรา 65 ครับผมนะครับ พี่น้องเฮาก็ไล่เบิ่งก็แล้วกันครับผมนะครับ คือวันที่ 26 พี่ผู้ใหญ่เราเอาไปโคมโตครับผมนะครับ ประกันท้องครับผมนะครับ ประกันท้องนะครับ เปิดพร้อมลูกชายรอๆ ครับผมนะครับ โอ้ย เฮ็ดตูหรูอยู่ครับผมนะครับ ควายน้ำนมดีนะครับเด้อนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผมนะครับ ได้ 136 ครับผมนะครับ สำหรับแม่เขานี่นะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆ นะครับ ที่ 134 พอครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากันครับผมนะครับ นะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งรอบตัวจักหน้อยนะครับ โอ้ ควายน้ำนมดีครับผมนะครับ เต้านมบ่ต้องห่วงครับผม เต้านมนี่นะครับ พู้นนะ หยดต้นๆ อยู่ ส่วนหางส่วนหยังก็บ่มีตำหนิเนาะพี่ผู้ใหญ่เนาะ
บ่ครับ บ่มีครับ
นะครับ พี่ผู้ใหญ่เราว่าบ่มีตำหนินะครับ
ประกันให้เลย
ประกันให้เลยพี่ผู้ใหญ่ว่าครับผมนะครับ สำหรับควายโคมนี่นะครับ วิทย์ภูเขียวก็อยากใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ ควายโคมนี่นะครับ ซื้อสองได้สามครับผมนะครับ ซื้อสองได้สามหัวใจ พ่อพันธุ์ดีๆ งามๆ จังซี่ครับผมนะครับ ให้ลูกดีๆ เด่นๆ จังซี่ครับผม วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 90,000 นะครับ 5,000 บาทเท่านั้นครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 094 972 7595 ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ พ่อพันธุ์ดีๆ ดังๆ จังซี่นะครับ อยู่ในท้องเขานี่นะครับ ซื้อสองได้สามหัวใจครับผมนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากนี่นะครับเด้อนะครับ ควายโคมแม่ลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็มีหยังหลายนะครับ จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่เด้อครับ เลือดลูกชาย มานอนหลีนอนอยู่พี้